ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาตีกบ ตีปลาช่อนครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกบยางครับ กบยางนะโชคอ่างทอง รุ่นนี้เป็นรุ่นมีขานะครับ ก็จะเตะน้ำครับ ขาจะเตะน้ำดังครับ เรียกร้องความสนใจจากปลาได้ค่อนข้างดีเลยครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า กบครับกบ กบนะครับ พุ่งเข้าหาเหยื่อเลยครับ อยู่หรือเปล่า ไปไหนเลยนะ เมื่อกี้กบนะครับ อ้าว กบครับกบ กบนะครับ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆตีครับ ชอบมุดน้ำนะครับ ชอบมุดน้ำหนี ไปไหนนะ กัดแล้วนะครับ กัดเหยื่อแล้วนะครับ ต้องส่งแป๊บนึงนะครับ ต้องส่งแป๊บนึงนะครับ เพราะว่ากบยางตัวนี้มีขาครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ ลองวัดดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า เอ้า อยู่ครับ กบครับ โดนกบนะครับท่านผู้ชม กบตัวพอได้เลยครับ นี่นะครับกบยางนะโชค รุ่นนี้เป็นรุ่นมีขานะครับ ขนาด น่าจะ 4.5 เซนนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นมีขานี่ก็เราต้องส่งนานกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีมัน อาจจะกัดขาครับ แล้วก็ไม่โดนตัวเบ็ด เราจึงต้องส่งนานนิดนึงนะครับ ตัวเบ็ดขมมากครับ วัดไม่แรงครับทะลุเลยครับ ก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กบยางนะโชคอ่างทองครับ หรือว่า CHOK LURE THAILAND สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับผม